จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาของหญิง แล้วก็ เอฟ ซี ไทยรถแห่ครับผมอยู่กับช่อง เสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับผม ตอนนี้ครับเรากำลังสิข้ามด่านครับผม ข้ามไปที่ประเทศลาวเนาะตอนนี้ครับ
ไปไหม
กำลังไปเฮ็ดเอกสารเพิ่มเติมตรวจเอกสารเนาะครับ ตอนนี้เสี่ยอาร์มแล้วก็
สองแสนกีบ
เอ่อคนที่มาหับเฮานะครับก็กำลังไป เอ่อจัดการเอกสารอยู่ครับผม แล้วก็ซื้อซิมกันเนาะ
รูป
ซื้อซิมเราต้องกดเงินไปไหมนี่
พวกพี่แชร์กันไปโพสกันตอนนู้นน่ะ
โอนได้อยู่ เนาะ เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วเราไปก็โอนได้ เนี่ยครับผมตอนนี้เรากำลังจอดอยู่หน้าด่านแน่
สวัสดีครับ
มากับปีเตอร์นะครับผมหรือว่าพี่ดำแล้วก็น้องเทียนมือมิกครับผม
โอเคฮอตเวลาอยู่
น้องเทียนมือมิกได้เอาไอ้นี้มาไหมนี่ iPad นี่
อ๋อเอามาอยู่ครับ
เอ้
เกือบลืม
ยไม่ไม่งั้นนี่จบ
ใช่ครับ
จบเลย
ผมว่าผมเหมือนรู้สึกจะลืมอะไรแต่นั้นยังไม่ออก
ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยวิ่งออกมา
วาย
<laughs> นะครับ แล้วก็อีกคนนึงครับน้องบอสเดอะไว้ครับ
บอสเดี๋ยวว่า
โอ้เอาแครอทมาฝา <laughs> เอ้ย
อยากให้กูได้กิน ฟังแค่นี้ครับ
ได้เอาพอแค่นี้พอแค่นี้เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้านะ
บอสบอสหมูเด้ง
บอสหมูเด้งเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี่เล่นคอนเสิร์ตอยู่บุรีรัมย์เนาะ น้องบอสนี่พ่อเนื้อคู่ครับผม
พี่ได้ซื้อพอดยัง
แดนเซอร์ แดนเซอร์หมูเด้ง
ลืมซื้อหัว
นี่เป็นไงบอสชอบไหม
เริ่มเหลืองแล้ว
โทรไปบอกแม่ยัง
ไม่ได้โทรไปบอกแม่ครับ
เออบอกว่าเจอเนื้อคู่เนาะ
เจอเจอเนื้อคู่แล้วโอ้
<laughs>
ย
โอ้สดสด
พี่เนี่ย
เดี๋ยวเฮารอเสี่ยอามเดี๋ยว
อย่าลืมเอานี่ไปด้วยด้วยนี่
ไหน
เผื่อได้ใช้อะไร
เออ
มันมันมีรหัสบอกอยู่ด้วย
รอ
พวกข้างหน้าไหม
เนี่ยครับผมตอนนี้ผมได้ซิมมาแล้ว เพราะว่าซื้อกับอ่า มอง
มันมัน
มองฝากรถนะครับผม เดี๋ยวผมสิกลับกล้องไปให้พี่น้องเบิ่งข้างหน้าบรรยากาศเนาะนะครับ บรรยากาศ <laughs> หน้าด่านครับพี่น้อง นี่ ฮึบ อันนี้ก็ รถตู้สามคันครับมาครับสี่คัน สี่คัน ของหลายเต็มรถอะยะ อันนี้ไม่เฮ็ดอิหยังกันครับนี่
ครับ
สูบยาบ่
เอ่อบูชาไฟครับ
เอ้ย
จะไป
<laughs> บูชาไฟ
ซูลูแซมบารู
เนี่ยครับ เออทีมงานบูชาไฟ <laughs> ไอ้นี่นี่นี่อันนี้ไอ้ทหารมาจากไหนนี่
เอามาจากเมี่ยงป้าคณะมังคณะแม่ครับ
โอ้ขแม่ เอ้าคนบ้านเดียวกันน่ะ
ไม่ใช่ฟัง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 
<laughs> เออโอ้ยนี่ทหารครับ
ได้ซ้ำนี้ละ
ถือกล็อกซะเนาะกูว่านี่บ่ซอยเด้อบ่ฮู้จักเด้อ <laughs>
อยู่ประเทศไหน
เออ
ทหารเยอรมัน
เอ้าเสี่ยอามไปข้างในบ่
น่าจะไม่น
อ่า
เกิดตัวเกิดตัวเก่ง
เดี๋ยวมีคลิปครับพี่น้องครับการแสดงนะครับ ผู้ใดอยากรู้ว่าไทยรถแห่เล่นยังไงเล่นมันไหมพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งในช่องไทยรถแห่เอ้ยช่องไทยรถแห่อ่าแม่นละกะช่องของผมคือช่อง เสี่ยเอ็มโอ้ยบ่แม่น <laughs> ช่องแสดงสดของผมเป็นช่องอ่าอีสานเรคคอร์ดครับผมพี่น้องกะฝากพี่น้องนะครับเข้าไปเบิ่งได้นี่ด้านตรวจครับข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ก็พี่น้องให้หลายคนก็น่าสิเคยผ่านมาแล้วนะครับผมเอสปปลาวเนี่ยตอนนี้นี่ครับอ่าฮุนได เอช วันนี่นักร้องเฮานั่งคันนี้ วี ไอ พี มากไปเดี๋ยวผมขึ้นรถก่อนเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกตอนเดินทางเนาะครับไปกันเลยครับ
ไปเลยงับเตง
อืมไปเลยครับเต็งตอนนี้ <laughs> เราก็ได้ผ่านการตรวจแล้วไม่มีใครโดนล็อกนะครับ
ไป
มีมีเชี่ยว
เฮ้ยเชี่ย
เออ
เนี่ยบอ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 บมีอย่างครับตำรวจตำรวจครับ
บ่บ่บ่
มีมีน่าตกใจ
เอนี่
ขอบคุณครับป๋าสุดหล่อ
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วด้านแรก
เราก็สิเราก็สิพูดลาวเด้บัดนี้
เออ
เพราะว่าเรามาลาวแล้วเราก็สิพูดลาวเด้เพราะว่าเราเว้าไทยบ่ได้เด้บัดนี้
บ่ เออ เออ เออ
เราก็สิเว้าลาว
โดย ท่านขามาลาเขาบ่ให้พูดเด้ ทำไม เขาให้เว้า
อ๋อค่อยเว้าเออ
อ๋อ
เอออันนี้ได้
ได้เลย
อันนี้ได้ อันนี้ได้
เออเว้า
อันนี้ได้ อันนี้ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้ตกใจจริง
เออ
เขาให้เว้า
เออค่อยเว้า
ไอ้เว้านะพูดพูดพูดไม่ได้นะพี่เนาะ
พูดบ่ได้
เออ
ต้องให้เว้าเลย
ต้องเว้า
ต้องเว้า
โดย
เว้านี่
โดย
มื้อหนึ่งนี่เว้าหลายอยู่บ่ครับ
เว้าหลายอยู่เลย
ว้าย
เป็นตะเมื่อย
เออเป็นตาเมื่อยเด้อฟ้าเหลือง
เขาเขาไม่พูดได้เขาให้เว้า
เออ เออค่อยเว้า
เมื่อยแท้ๆ
โอ้ข้ามเนี่ยข้ามไปปุ๊บนี่เฮาเป็นฝั่งลาวแล้ว
แม่
เว้าเลยเฮา
เว้าเว้าพร้อมเว้าแล
เออ ไปถึงรี้สอร์ทจังเว้าไป
ว แม่นละผมสิเว้าผู้แรกเลย
เออโอ้ถือปิดกันอีกซะเนาะคลิปข่อยนี่เนาะ
ว่าพูดไงแปลว่าพูดนะเว้า
เออพูดอ่ะ
ตอนนี้เฮาเป็นคนบ่มีที่อยู่แล้วนะ
เออ
เพราะว่าเฮาสแตมป์ออกไทยแล้ว
เอ
เออ
อ
แต่เฮาบ่ทันได้สแตมป์เข้าลาว
เออ
อ๋อมันต้องสแตมป์ไหมครับคันแม่นผมลอยเข้าทางช่องทางธรรมชาตินี่เป็นจังไดครับ
ก็สิคันมีเครือข่ายก็สิได้แหล้ว
อ๋อเฮายามขากลับเฮาก็ผ่านช่องทางธรรมชาติเลยเฮา
ไปนะ
แต่แต่เขาบ่สิออกข้าวนาพุ่นแหล้ว
เออ
หมอนี่ออกไปตอนนั้นคือ
โอ้นี่แหละวาสนา
ว่ายน้ำข้ามโขง
บ่เข้าคือบ่เห็นแจ้งเขาเนาะสิว่า
วาสนาบักเปิก
โอ้จบเลยดีเตอ
บ่เฮ็ดก็ได้
อืม ไปหยังเบิ่งนำอ้ายเอา
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง
เนี่ยถนนลาวครับพี่น้องโอ้
จีอูวัน Official นะครับผม
มาตรฐาน นี่บ้านพี่น้องฝั่งลาวครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางนะครับ
ก็สิเก็บบรรยากาศฝากพี่น้องหมดมื้อเลยมื้อนี้
ประเทศลาวเวียงจันทน์นะพี่น้องเนาะเมืองเวียงจันทน์แคว้นเวียงจันทน์นะครับผม นี่อ่า พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อกิครับพี่ชื่อกินะครับผม
เข้าไปสนีย์
เขาว่าไปลาวนี่ห้ามพูดใช่ไหมครับ
ห้ามพูด
ทำไมอ่ะ
ต้องเล่า
ต้องว่า
<laughs> เออต้องเว้า
นี่มาทั้งหมดรถทุกสามคันนะครับ
เป็นตาขาอ่อนเนาะ เว้าหมดมื้อแล้วมื้อ
งานแข่งเรือยาวใช่ไหมพี่
แม่นแม่นแม่น
มีไอ้มีเรือสั้นไหม
มีเรือสั้นไหม
มีเชือกสั้นก็มี
เรือสั้น
เชือกสั้นก็มีเชือกยาวก็มี
อืมมื้อนี้ครับไทรถแห่ก็สิไปเล่นงานแข่งเรือยาว อันนี้แม่น้ำอิหยังครับนี่
แม่น้ำของ
ไม่นะ
อ๋อแม่น้ำโขงโอ้ผมก็ลืมข้าวเนาะ
นึกว่ามีส่วน
โอ้นี่ผมอยากว่ายน้ำส่งจอดจอดจอดครับเดี๋ยวผมจะว่ายน้ำข้าม
อยู่ฝั่งไทยนี่ก็น้ำโขงอยู่ฝั่งลาวก็สิเป็นน้ำของนะบัด
คือ อ๋อน้ำโขง
อ๋อน้ำของอ๋อเขาเอิ้นว่าของบ่ครับ
อ่าไป
น้ำโขง
ยังไปสังเกตตรงนี้ดี
อืม
ระหว่างริมกับแคมตัวไหนมันสิใหญ่
แฮมมันคือหยังครับ
แคมคือริม
อ๋อแคม
ริมคือแคม
อ๋อ อ๋อแคมนี่มันมันมาจากอันนี้เห็นบ่แคมอ่ะ
แคมก็คือแคมของฝั่งไทยเอิ้นริม
เออ แคมอ่ะ
เนาะ
แคม
เออ
ลาวเขาเอิ้นแคมของ
แคมเนี่ย แคมมันจะเป็น
อ๋อ อันนี้
มีสีอยู่ด้วยแคมอ่ะ
แคมนี่โดดได้อย่างเดียวแม่นบ่ครับ เออเที่ยวไม่โดดเที่ยวเลีย
อ่า
โอ้ติดเหลือง
แปดบวกสิบแปดบวกมาก
เออ
แคมของแคมของ
เออแคมขอมอ๋อ
เราก็ว่าแคมของละ
บอบอบอ
แคมขอมโขม โค้งนี่เอิ้นว่าขอมบ่ครับ
แมนแมนของ
อ๋อ
แม่น้ำโขงก็คือแม่น้ำของ
ธงชาติ
อ๋อ แม่น้ำของ อ๋อของ
ที่ประเทศไทยประเทศลาวแล้วตอนนี้เป็นของประเทศลาวตอนนี้เข้าสู่
โอ้นี่
ดินแดนนะครับ ประเทศลาวเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ
ว่าน่ะ ธงชาติลาว
อารยธรรมต่างๆ นานาก็เยอะแยะมากมาย
นะครับเพื่อนบ้านที่ดีนะครับของประเทศไทยเรา
ในลาว นะครับ ก็เป็นมิตรภาพไทยลาวนะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่มาถึงที่ลาวแล้วห้ามพูดนะครับ
อ่า
ว่าว
เว้าเว้าอย่างเดียว
เอา
โอ้ย
มาได้มาได้
เว้าแล้วปีเตอร์เว้าแล้วล่าสุดอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่สปปลาวนะครับ
วัดเบ้าด้วยนะ
สบายดีพี่น้อง
เขาบอกห้ามพูดให้เบ้า
อ่า สบายดี อันนี้ลิดลิดทุกคน
มาทั้งหมดสิบแปดคน
เมื่อเมื่อกี้อ่านว่าอย่างลิดนี่ยังอ่ะ
ยินน่าจะยินดีนะ
ติด
อ๋อ ยินดีต้อนรับ โอ้ไอเราก็อ่านว่าลิด
นี่ยินดี
<laughs>
ยิ้มดีต้อม
ยิน
เออ
ยินดีต้อมรับ
ยินดี
อ๋อ ยินดี เออ แต่ว่าก็อ่านยากอยู่เด้เนาะ
สู่ประเทศลาว
ประประทามมา
อืม
น้ำประทามมา อันนี้
อ่าเดี๋ยว
อันนี้รวมเลย
คือเขาจะไปเล่นขวา
อย่าเล่น
ตอนนี้เขาเล่นเล่นซ้าย
อ๋อ จังจังอยู่ลาวนี่ คือเฮาแล่นขัวแม่นบ่ครับ
แมนแมนเล่นขวาเส้นซ้าย
เนี่ยพี่น้องเบิ่งนี่ซ้ายมือผมเด้พวงมาลัยประเทศลาวนี่ก็สิอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ
อันนี้รถรถจากลาวใช่ไหมรถลาวเลย
เรา
เนี่ยฟีลยุโรปอะ
อันนี้สมสมมติเราใส่ซิมลาวแล้วเราเปิดสัญญาณเน็ตเล่นได้เลยใช่ไหมครับ
แมนแมนดินได้เลย
อ๋อ
ก็เข้ามา อันนี้คือเข้าสู่ประเทศลาวแล้ว
เปิดเลย
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์
hotspot
จะพาไปชม
สิเบิ่งฮอตสปอต
อ่าของกินแซ่บๆหลายๆอย่างพี่น้องแล้วก็จะ
เนี่ย ซอยจุแล้วมีบ่
ชอบ
ซอยจุมีบ่ครับน้าครับ
มีมีมีซอยจุมาเพีย
นี่
โอ้ขมขมตายเบาเรื่องอ่ะผมอะ
ขม
ปื๊ด
มักบ่ขมขอเติมได้
ครับ อ่าอันนี้คืออันใดครับนี่
อันนี้ร้านฟังเล่าเดี๋ยวไปเซ็ตเอกสาร
อ๋อสแตมป์สแตมป์เอกสาร
อันนี้ อันนี้เราไม่ต้องลง
อืมอันนั้นคือตำรวจลาวใช่ไหมน่ะ
อันนี้เราจะไม่ต้องลงนะครับ เพราะว่า
อ้าวเสี่ยมันไม่ให้เปิดฮอตสปอตด้วยนี่
แต่ถ้าเป็นพาสปอร์ตจะนั้น นะครับฮะ
เปิดได้ดิ รอบที่แล้วพี่ก็เปิดอยู่นะอ่า เปิดเน็ตยังจาน
เปิดแล้ว
ตอนนี้
ทำไมเน็ตไม่ขึ้นน่ะ
ลาวแล้วนะครับผมแล้วก็
นั่นเดี๋ยว เนี่ย
ว่าวุ่นเลย
ก็กำลังสแตมป์รถเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เปิดสัญญาณแล้ว
เพื่อก็คิดว่ามันมีน่าจะมีหลายโปรโมชั่น
นี่ครับทีมทีมงานเฮาครับพี่น้องครับนี่
ต่างๆ ถ้ามาก็ต้อง
มีฮุนไดแล้วก็
นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมพวก
คอมพิวเตอร์
เอ่อ
คอมพิวเตอร์
หลาย ๆ อย่างเนาะนะครับผม บัตรประชาชนก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะเอกสาร หลักๆเลย
อืม
นะครับ แล้วดูแลดีมาก
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ตู้สามพันแล้วก็ที่พัก
สำหรับคลิปนี้
แล้วไหนจะ
ผมก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้
หลายอย่างพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหมดมื้อครับมื้อนี้
ด้วยนะครับที่พัก
ถ้าเบิ่งก่อนว่าเน็ตสิไหวบ่
พี่น้องเนาะ
ก็ขอฝากไว้ให้พี่น้อง
ก็คือ พี่ก็อยู่ลาวเลยนะครับ
ช่วยกดติดตาม
อยากให้ไปเล่น
กดกระดิ่งไว้ครับผม
โอ้
ช่วงนี้ช่องผมอาจสิบ่ค่อยแจ้งเตือนปานใดเนาะครับเนาะ
มาเลยแล้วก็โทรมาทุกวันนะครับว่า ต้องมาดิต้องมาต้องมา
ผ่านไปด้วยกัน <laughs> ผ่านไปนำกันครับพี่น้อง
มาก็มา ถ้าพี่ก็
ช่วงนี้วิวก็สิหลอมแหลมแหน่
นะครับก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับ ดูแลอย่างดี
ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน
มาเช้าก็รับสาย แล้วบอกว่า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไก่จองมาแล้วนะครับผม